สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตครอบครัว AB AB น้องพลอยน้องเพชรบอสบอยแล้วก็ซอแอนวันนี้นะครับวันที่ 16 บอสบอยซอแอนก็เดินทางกลับถึงขอนแก่น น้องพลอยน้องเพชรก็เดินทางไปหา พ่อบอยแม่แอนนะครับไปดูว่าจะน่ารักมีโมเมนต์ให้เราได้ดูได้ชมได้อมยิ้มกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับครอบครัว AB แอดมินหยิบมาอัปเดตนะครับ
จ๋า
อะไรอ่ะเนี่ย
ลงลงลงขึ้นไปหาพ่อกับแม่เลยข้างบนไปเคาะประตูเลย ลงน้องเพชรลง น้องเพชรลงเลย
เราจะไปเก็บรถ อะไรอ่ะเนี่ย
น้องเพชรลงก่อน
พี่พลอยยังเดินเลยเห็นไหม ไป
ไหนเร็ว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  เข้าไปเข้าไปแข่งกัน ดูด้วยว่าจับไม่ดีจับไม่ดีอย่าพึ่ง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 นะ เฮ้ย ดูอาการเฮ้ย สวัสดีค่ะด้วยนะ สวัสดีค่ะสวยๆนะคะ ไปกว้านของหอที่หลัง
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะแม่หรือยัง สวัสดีค่ะแม่หรือยังจ้า
ทำไงก่อน
เอากราบกราบ
ทำไงก่อน
โอ้โห
โอเคโอเค
อ้างอีกแล้ว
สวัสดีจ้าพ่อก่อน สวัสดีจ้าพ่อก่อน โอเคค่ะ สวัสดีจ้าพ่อก่อน สวัสดีจ้าพ่อยัง
แม่มาวิ่งล้มไปโดนทางเลยนุ่น
ใครวิ่ง ใครวิ่ง
แล้วพี่ตุ้มนุ่น
น้องเพชรล้มแล้วพลอยเป็นแผลเลยเหรอ
ไปเป็นแผลเอ้ย
อ๋อ แล้วใครทำเนี่ย ใครทำพลอย
พ่อ
ใคร พลอยทำตัวเองเหรอลูก
ทำ
เอ้า
เอาพ่อไปทำไงพ่อไม่ได้อยู่ด้วย ฮะ
พ่อทำ
ใครทำ
แม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้
แม่ ร้องไห้เหรอ
มาพ่อเป่าให้มา
ให้พ่อเป่าสิ
ไหนยกขึ้น โอม ไหนของหนูอยู่ไหนแผลหนูอยู่ไหนไม่มี โอมเพียง คิดถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงไหมโอ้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 
จังเลย
น้องเรียนน้องพลอยตอบชัดๆหน่อยคิดถึงไหม
ตัดชุกห้องไอพลอย
คิดถึงค่ะ
ห้องพลอยเพชร มาเร็ว
ที่ไหน
ไม่ไปพ่อจะจัดของก่อนเนี่ย มาห้องแม่นี่มา
เนี่ยมาจัดของช่วยหน่อยเนี่ย
จัดของช่วยกันนี่มาเร็ว
จ้า
เออรู้อยู่
พ่อพลอยเก็บเดี๋ยวมาห้องแม่ก่อน มาห้องแม่ก่อน มาห้องแม่ก่อนไม่มีคนอยู่นั่นน่ะ ยังไงเพชรก็อยู่ในห้องแม่เนี่ยมา ดูเลย
หอมไหม
หอมมาก
หอมไหม
ไม่หอมไหม
หอม
หอมจังพ่อ
หอม
ขอบคุณของฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณปันปุริ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่
นี่ไง
ของใครเนาะนี่เนาะ
ของพี่แล้วลงในบัญชีไปอยู่ ปันปุริหอมมากเลย
จ๋า โอเคหนึ่งช่อง
ปันปุริสาย <laughs> ใครปุริสายยกมือขึ้น ใครปุริสาย ใครปุริสายยกมือขึ้น
คือคาบี
อะไรนะ
คือคาบี
ดูซอมบี้
คือคาบี
ตีก้นแม่
คืออยากตีคอย
ตีก้นเอ้า
เอ้า
เอ้า
เอ้า ตีพลอยเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บยังจุ๊บยัง
จุ๊บก้นแม่เอาจุ๊บไปจุ๊บเอา เออจุ๊บแจม โอเคเดี๋ยวจัดของต่อ
ค่ะ
ช่วยพ่อจัดของนะ
เดี๋ยวแม่เปิดทีวีให้
เห็นรอยยิ้มทั้งซอแอน
อาบน้ำหรือยังเนี่ย
เสียงหัวเราะของบอสบอย
อาบน้ำหรือยัง
เสียงหัวเราะของน้องพลอยน้องเพชรกับรอยยิ้มอัน
น้ำยัง โอ้อาบน้ำหรือยัง
น่ารักนะครับ ก็
จ้
ทำให้
ใช่หรือเปล่
า
หายเหนื่อยนะ
า
เปลี่ยนเพิดหรือยัง
ครับเชื่อว่าบอสบอยซอแอนเห็นลูกสาวแบบนี้ก็หายเหนื่อยอย่างแน่นอนด้วยความรักความ
น้อง
เปลี่ยนแล้วเหรอ
คิดถึงคิดถึงนะครับ และนี่คือโมเมนต์ความน่ารักของครอบครัว AB วันนี้นะครับก็เดินทาง
ตีลังกา
โอ้ตีลังกาเอาตีดูตีลังกาดู
มาถึงสำหรับบอสบอยซอแอนแล้วก็ได้เจอกับน้องพลอย
ตีลังกาได้ไหม
น้องเพชรแล้วนะครับ หวังว่าแฟนคลับคงจะ
อ๋อ
อมยิ้มตามกันนะครับ
ตีกันเลยสิ